ชอบตอนคุณเขาเคี้ยวเขา เขาออกแค่นั้นนะยอดถล่มทลาย
อันนี้ที่ทำกันมานานแล้ว
แล้วอันสุดท้ายทำไง
สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่บ้านท่ามะกอกตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะทุกคนใครที่เป็น ชอบกินข้าวเกรียบสายสุขภาพนะครับวันนี้ ผมพาทุกคนมาดูนะครับว่า เขาทำกันอย่างไรนะครับร้านนี้เป็นร้านที่ขายดีมากๆนะฮะขายดีจนตอนนี้ทำไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ ผมพามาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเขาผสมแป้งนะครับเขาเอาไป อบ หรือต้มนะครับใน
เราอยู่ได้ประมาณสามเดือน
รางนะครับเอามาตากแล้วก็เอามาทอดดูนะครับเดี๋ยวพามาดูพามาชิมพามากินนะครับว่ารสชาติของข้าวเกรียบธัญพืช ข้าวเกรียบจะออกมาหน้าตาน่ากินแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะ
ครึ่งปี แค่เราตีว่า
ไม่เป็นไร ตัวนี้เป็นสาคูใบเตยนะครับจะออกสีเขียว
อ่ะอันนี้ งาค่ะ
งาดำ นี่ก็เสร็จแล้วครับ
อุดมข้าวเกรียบงาประยุกต์นี้ขายมากี่ปีแล้วพี่
ก็รวมถึง ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ปีที่ เจ็ด แล้วครับ
ปีที่เจ็ดแล้วเหรอครับ
ครับ
เหรอครับอ๋อมาเริ่มต้นธุรกิจครอบครัวหรือธุรกิจภูมิปัญญาแบบเนี้ยได้ยังไงครับพี่
จุดเริ่มต้นก็คือผมไปขายของตลาดนัด
อืม
ไปขายของตลาดนัด แล้วทีนี้ไปเจอข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบชาวบ้านเรา
ข้าวเกรียบอะไรครับ
ข้าวเกรียบงาครับข้าวเกรียบงาครับ
ข้าวเกรียบงา
ข้าวเกรียบงาชาวบ้าน
ได้สูตรนี้มา
ครับ แต่เขาไม่ได้เป็นอย่างงี้นะครับ
เออ
เขาไม่มีอะไรเลย ก็เป็นแบบมีแค่งา
อืม
มีแค่งานิด ๆ หน่อย ๆ แล้วก็เป็นมะพร้าว
เป็นมะพร้าว
ครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็มาทำ ก็ต่อยอดมาเรื่อย ๆ แฟนผมเขาชอบคิด ชอบดัดแปลง
อ๋อแฟนพี่พี่ผู้หญิงเมื่อกี้ใช่ไหมครับอ๋อเหรอครับ
ครับ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า "เอาฟักทองมาใส่ดีไหมพี่?" ผมก็เออ
อ๋อ
เออ มันก็น่าจะดีนะ ก็คุยกัน
อืมอืม
ผมก็เลยเอาฟักทองมาใส่
ฟักทองมาใส่
ครับ ฟักทองมาใส่ก็เลยเป็นข้าวเกรียบงารสฟักทอง
ข้าวเกรียบงารสฟักทอง
ครับ เป็นรสแรก
เป็นรสแรกของทางร้าน
ครับ ของทางร้านจริง ๆ
จริงๆเลยครับ
ครับ ซึ่งไอ้ของที่มาแรก ๆ ก็คือมันเป็นแค่กะทิ ใช่ไหมครับ
อา
อา ไม่มีอะไร
ได้ทรงได้สูตรนี้มาจากเจ้านั้นเลยหรือเปล่าครับ
ครับ
คือเห็นทราบว่าเจ้านั้นก็ให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ?
ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วผมก็มา
ทำไมเขาให้น้อยจัง
ก็ผมก็ไม่รู้นะ เขาก็มีแค่นั้นหรือยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> ไม่รู้ใช่ไหมครับ?
ครับ ผมก็มาต่อยอดอีกทีหนึ่ง
คือเขาบอกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ถามไปร้อยให้แค่สิบ
ครับแค่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ไม่ ไม่ได้ถามอะไรมากนะ แต่
อืม
ตอนที่ผมไปขายขนมครก
อ๋อ
ป้าแกบอกผมไปช่วยแกเก็บร้านเก็บอะไรเงี้ย
ครับ
ป้าก็เลยสงสารผม "ไอ้หนูไปขายขนมครกมันเสีย
อืม
ขนมครกหนูมันขายไม่หมดมันก็เสีย
ครับ
" แกบอก "เอาข้าวเกรียบป้าไปสิ
อืม
อา มันไม่เสีย แต่มันขายไม่ค่อยดีหรอก แต่มันก็ไม่เสีย
อืม
เก็บได้นาน" แกบอกงี้
อืม ครับ
ผมก็เลยแบบไปหาป้า ก็เลยไปให้แก แล้วก็มาต่อยอดมาเรื่อย มาเรื่อย จนมาเป็นข้าวเกรียบงาประยุกต์ครับ
อ๋อ
นี่มันจะหล่นนะ
อันนี้เป็นอะไรอะพี่?
อันนี้เป็นรสฟักทองครับฟักทอง
แต่เป็นสาคูใบเตยค่ะ
แต่เป็นสาคูใบเตยจะออกสีเขียว
เพราะมันจะหอมมันจะหอมบาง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 ลูกค้าเขาชอบเขาก็สั่งเป็นสีเขียวเป็นสาคูใบเตย
ตัวเนี้ยทอดแล้วจะหอมมากครับ
บาง ชอบตอนคุณเขาเคี้ยวเขาเคี้ยวตอนนี้เห็นไม่อยู่เขาออกแค่นั้นนะยอดถล่มทลายทำไม่ทัน อันเนี้ยรสดั้งเดิมค่ะรสเลข เป็นสดก็ชิมได้นะคะชิมได้
หลังจากที่เราแบบเหมือนกับมั่นใจในสูตรแล้วอะครับ
แล้วก็กินได้เลยนะเพราะว่าคนแก่แถวบ้านก็ชอบซื้อไปกิน
แล้ววันแรกที่วางขายนี่เป็นไงบ้างครับ?
ก็ ตอบรับดีครับ
ดีเลยครับ
ตอนที่ผมออกไปขายตลาดนัดอะ ลูกค้าเนี่ยจะเข้าแถว สอง แถวเลย
เฮ้ย ตั้งแต่วันแรกเลย
เรื่องจริงครับ
เปิดตัว
ตั้งแต่ตอนแรกเลย
จ้ะทอดไม่ทันนะคะ
เปิดตัวโป้งป้างตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ ไปขายตามตลาดนัดอะ ลูกค้าเขาจะต่อคิว สอง สอง แถว ลูกค้าบ่นครับ บอกว่า "พ่อค้าทำไมไม่เอา
แจกบัตรคิว
ทำไมไม่ทำบัตรคิวมา?"
อา อันนี้คือวันแรก
ครับ ก็คือขายเดือน เดือนแรก
เดือนแรกเลย วางขายที่ไหนจำได้ไหมครับ?
บ่อปูก็ไปครับบ่อปู
อืม
แล้วก็
ก็ไปขายตามตลาดนัด
ไอ้อะไรนะน้องที่เราไปเนี่ย
อ่าวังคอไหค่ะ
อ่า
อาโอเค
วังคอไหแล้วก็
ครับแถวตลาด ตลาดนัดวังคอไหด้วย แล้วก็ไป
หนองกระตุ้ม
สรรบุรีด้วย หนองกระทุ่ม แต่ผมไม่ได้เป็นอย่างงี้นะครับ
อืม
ไม่ได้เป็นเตาแบบนี้
เป็นแค่หม้อเดินสิบกว่าใบ
เป็นหม้อ เป็นหม้อ ผมเอาหม้อมาเรียงกัน คล้าย ๆ กับกลองวงอะ ฆ้องวง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ครับ แล้วก็
ใช่แล้วก็เดินใส่ผัดกันใส่
ผมก็จะเดินวนอยู่อย่างเงี้ย ผมจะเดินวนประมาณสัก แปดหม้อ เก้า หม้อ
<laughs>
ครับ ผมก็จะเดินวนอะทั้งวัน
อ๋อ
แล้วทีนี้ผม ผมเหนื่อยอะ ผมเดินไม่ไหว
อืม
ผมก็เลยมาคิด เอ๊ เราจะทำหม้อกันยังไงดีเนาะ
อืม
ผมก็เลยมานั่งออกแบบว่าผมต้องทำแบบนี้
ตอนนั้นทุนเราก็น้อย
ๆ
อืม
ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ทุนก็น้อยเราก็ค่อยมาคิดกัน
อืม
ก็เลยได้คิดค้นกันออกมาแบบนี้ แล้วผมก็ได้มาแบบนี้
อ่าแล้ว
ไปขายตลาดนัดนะ
เออ
เคยมีลูกค้าเขามองมา ใช่ไหม ผม ผมวาง ผมทอดแล้วผมจะวางเรียง ใช่ไหม ลูกค้าเขาจะถามว่า "พี่แคปหมูหรืออะไร?"
<chuckles>
อืม ผมบอกว่า "ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แคบหมู นี่เป็น เป็นข้าวเกรียบงา"
<chuckles>
ครับ
ตอนแรกเราทำเราก็ไม่รู้จะไปตั้งชื่ออะไรทำกันกินแล้วก็ทำข้าวเกรียบงาประยุกต์นี่แหละอ่ะ
อืม พี่อุดมฮะ
ครับ
เคยมีลูกค้าที่เขามาไกลที่สุดเขาสั่งจากไหนบ้างหรือเปล่า
ไกลที่สุดก็น่าจะเป็นภูเก็ตครับ
ภูเก็ต
ครับ
เหรอครับลูกค้าอยู่ไกลขนาดนั้นเลยครับ
ครับ
แล้วก็หาพี่เจอเขารู้จักพี่จากทางไหน
ก็มียูทูบมาถ่ายครับ ชื่อช่องก็เป็นเอก Channel ครับ
เป็นเอเชียนเหรอครับ
ครับ
เขารู้จักพี่จากช่องทางนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ไปอย่างพึ่งนี่เหรอ ได้แค่นี้นะ
เออ ทำไมเป็นอย่างงั้นน่ะ
ไว้ผูมัน ใช่ไหม
ใช้เวลาตากนานไหมครับ
ค่ะเอ่อตากวันหนึ่งก็คือหนึ่งแดดค่ะ ประมาณห้าถึงหกชั่วโมงค่ะ
ห้าถึงหกชั่วโมง
ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วก็สามารถเก็บได้เลย
ก็คือ ใช่ค่ะ
อ๋อดูไปดูมาคล้ายทองม้วนสดนะ
ไม่บางคนเขาก็ซื้อ
กินได้เลยไหมครับ
กินได้เลย
ซื้อไปกิน
เออแต่ถ้าจะให้มันมีรสชาติคือต้องทอด
ทอดใช่
อ่า เกี๊ยบงาทอดเนี่ยมีทั้งหมดกี่หน้า
ค่ะ
มีกี่อย่าง
ตอนนี้มีห้ารสค่ะ
มีห้าอย่าง
ใช่ค่ะ
นะมีอะไรบ้างครับ
มีมันม่วงค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้อันนี้คือเอ่อกล้วยหอมค่ะ
กล้วยหอม
ใช่ค่ะ
และตัวนี้คือ
อันนี้เป็นข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด
อันนี้เป็นมันแครอทค่ะ
มันแครอท
อันนี้ฟักทองค่ะ
ฟักทอง
ส่วนอันนี้เป็นมันม่วงค่ะ
มันม่วง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีอยู่ห้าอย่าง
มีอยู่ห้ารสค่ะอ่าถ้าเก็บไว้ในตะกร้าค่ะที่มีรูระบายอากาศเหมือนแต่อย่างตะกร้าผลไม้อะค่ะ
อ่า
เก็บได้สองถึงสามเดือนเลยค่ะ
สองถึงสามเดือนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าให้แผ่นแห้งแห้งสนิทนะคะ
เหรอฮะ
ไม่ให้แผ่นมันนุ่มเกินจนเกินไปก็คือตากแดดให้แห้งสนิทเลยแล้วก็เก็บใส่ในตะกร้า
หลังจากที่เราทำไอ้ขั้นตอนการตากการอะไรเสร็จแล้ว ตอนนี้น้องพลอยจะทำอะไรให้ให้ดูฮะ
ค่ะ อ่าจะเป็นวิธีการทอดค่ะ
การทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นกรรมวิธีที่ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะได้กินกันนะเดี๋ยวมาดูนะ
ใช่
เดี๋ยวน้องพลอยจะสาธิตให้ดูเลยนะฮะ ต้องใช้ไฟระดับไหนฮะ
ระดับกลางค่ะ
ระดับกลาง
เหมือนไฟทอดไก่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไฟน้ำมันตรงเนี้ยมันจะระดับกลางเรา
ก็
ทดสอบยังไงก่อนฮะ
ก็เดี๋ยวจะมีแผ่น test ค่ะเดี๋ยวคนทอดเขาจะมีแผ่น test
แนะนำให้
ค่ะ
test ก่อนนะฮะ
ค่ะ test ก่อน
test ก่อนคืออะไรฮะ
อันนี้ไม้ไม้ม้วนข้าวเกรียบค่ะ
ไม้ม้วนข้าวเกรียบ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้มัน
ให้มันงอสวยใช่
งอสวยงามนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูแผ่น test ก่อนนะฮะ
ค่าระดับไฟได้ไม่ได้เราดูที่แผ่นเรานะครับ
ถ้ามีคนซื้อไปแนะนำคือต้อง test แผ่นก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
นิดหนึ่งแกะมาดูก่อน ถ้าแบบนี้คือได้หรือยัง
แบบนี้ได้แล้วครับไฟได้
ได้แล้วใช่ไหมฮะไปได้แล้วเนาะ
แผ่นเราจะสีสวยแล้วก็กินน้ำมันไวครับ
อืม
ถ้าแผ่นลักษณะเนี้ย จะไม่อมน้ำมันครับ เราตั้งไฟระดับเนี้ย
อืม โอเค
แต่ถ้าไฟอ่อนกว่านี้แผ่นเราจะอมน้ำมัน
อืม โอ้ยทอดมานี่มันบานเท่า ไอ้หม้อเลยนะเนี่ย
เท่ากับหม้อเบอร์สามสองเลยครับ จะใหญ่มากใหญ่แล้วก็กรอบอร่อย แผ่นเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นดูที่คนทอดนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ฉะนั้นต้องไปฝึกทอดให้มันนิ่งก่อนใช่ไหมครับมือนิ่งก่อน
ครับเราต้องรู้จักวิธีการทอดก่อน
อ่า อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ตัว ข้าวเกรียบงาเนี่ยฮะ มีรสชาติยังไงฮะ
มี
เป็นรสชาติหวานมันกรอบค่ะ
หวานมันกรอบ
ใช่ค่ะ
ทอดมาเสร็จ
หอมด้วยนะคะ
แล้วก็หอมหอมหอมงา
หวานมันกรอบ
มีกลิ่นของงาค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหวานมันกรอบ
มีกลิ่นของงากับรสไอ้ธัญพืชที่เราใส่ไปอะค่ะพวกกล้วยหอมพวกฟักทองเงี้ยค่ะ
อ๋อ กลิ่นหอมขึ้นมาแตะจมูกเลย
ใช่ค่ะใช่
ว่ารสอะไรเป็นรสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วถ้าคนที่ซื้อไปไม่มีไม้ตัวนี้เราใช้อะไรอย่างอื่นแทนได้ไหมฮะ
ขวดได้
ขวดแก้ว
ค่ะขวดน้ำหวาน
ทำได้เหมือนกัน
ขวดได้ค่ะ
เฮลูบอยก็ได้ค่ะ
ถ้าเกิดคนเขายังไม่เตรียมเนี่ยแนะนำเป็นขวดแก้ว
ค่ะ ขวดแล้วก็เอาเอาทรายเอาเอาข้าวสารใส่ไว้ข้างในอะค่ะ
อ่า โอเคอันนี้นะฮะ
มันจะหนักหน่อย
จะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ โดยทั่วไปถ้าเขาทอดอย่างนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยฮะ เขาจะขายแผ่นที่ละเท่าไหร่ตามตลาดนัดหรือตามงานอะไรเงี้ย
บางที่ก็
ส่วนมากใส่
เจอที่ที่ที่ทางร้านเคยเจอก็ขายไปแล้วเท่าไหร่
สองแผ่นยี่ห้า
สองแผ่นยี่ห้า
สองพันยี่สิบห้า
สองแผ่นยี่สิบอย่างเงี้ย
ข้อดีของเราก็คือรับไปเท่าไหร่กำไรกลับมาเท่าตัว แผ่นไม่เสียครับอยู่ได้ แผ่นสดเนี่ยเราอยู่ได้ประมาณสามเดือน
ที่
ถ้าแผ่นที่เราทอดแล้ว ทานไม่หมดผูกปากไว้ให้แน่นนะครับ การทอดก็ ถ้าเขาเริ่มกินน้ำมันอย่างเงี้ยเราก็เขย่าหน่อยครับ ตรงที่ฟูขึ้นมาก็กดให้โดนน้ำมัน ถ้ากดอย่างเงี้ยโดนน้ำมันเขาจะกรอบทั่วแผ่น กินแล้วจะไม่เหนียวนะครับเวลาเราทานจะไม่เหนียว แต่ถ้าโดนไม่ทั่วแผ่นจะมีจุดเหนียวมั่งไม่เหนียวมั่งมันก็จะไม่ค่อยอร่อย
อืม
ค่ะ
กว่าจะ popular ขนาดนี้หรือว่าฮิตขนาดเนี้ย ทำทิ้งไปเยอะเลยครับถามตรงๆเนี่ยทำทิ้งไปเยอะไหม
ทิ้งเยอะค่ะ
เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้
ประมาณ สามสิบสี่สิบ ถังอะค่ะ ทิ้ง พอไม่ได้เราก็คิดกันใหม่ ไม่ได้ก็คิดกันใหม่ มันไม่ได้เราก็ทิ้ง
ผมก็ทำ
อ
อ๋อ
แต่พอหมดฤดูผมก็หาวัตถุดิบไม่ได้
า
อ๋อทุเรียนนี่เป็นช่วงฤดูเพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามทางเพจไว้อัปเดตว่าทุเรียนจะเข้ามาตอนไหนนะครับแล้วก็ถ้าสนใจทุเรียนก็ได้เลย
ครับ
ทุกคนครับตอนนี้ก็ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะตั้งแต่การผสมแป้ง การไป ทำในรางให้มันเกิดมาเป็นแผ่น ก็นำมาตากจนตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการทอดและตอนนี้ก็คือ ข้าวเกรียบที่อยู่ในมือผมเป็นข้าวเกรียบงาทอดนะครับ ทอดเบอร์สามสิบสองนะครับได้ใหญ่ประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะมา ชิมนะฮะให้ทุกคนให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าข้าวเกรียบนั้นมีรสชาติอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผม ให้ทุกคนได้ดูเสียงความกรอบก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลองดู อย่างนี้เลยนะฮะนี่คือเสียงของเขาจริงๆนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ กรอบอย่างนี้เลยนะฮะนี่ขนาดแค่หักนะฮะ เท่าที่สัมผัสรสชาติ นะฮะ เล่าตามประสบความจริงตามที่ผมได้กินมานะครับ รสชาติมีความหวานมีความกรอบมีคนเคยสั่งไปแบบเยอะจำนวนไหม
มีประมาณ ห้าพัน แผ่นค่ะ
ฮะมีมาแล้ว
ใช่ค่ะ มีมาแล้วค่ะ มีตอนนี้มีเพจค่ะ
มีเพจเหรอฮะเป็นเพจอะไรฮะ
ใช่ค่ะ เพจ สอง เพจเลยค่ะ เพจหลักก็คือมี ข้าวเกรียบงาทอดเจ้าแรกในไทยค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นเพจนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจอะไรนะฮะ
ค่ะแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็เป็นเพจอุดมข้าวเกรียบงาประยุกต์ค่ะ
อุดมข้าวเกรียบงาประยุกต์เป็นเพจนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะทักมาได้สองเพจเลยค่ะผู้ดูแลคนเดียวกันค่ะ
ก็คือ แอดมินคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ ทักช่องทางใดก็ได้ แล้วมีเบอร์โทรในการติดต่อสื่อสารด้วยไหมฮะ
นี่ค่ะ
มีเบอร์อะไรฮะ
เป็นศูนย์เก้าแปดค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
สองเจ็ดสองค่ะสองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ
สองเจ็ดห้าหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ศูนย์แปดห้าค่ะ
ศูนย์แปดห้า
สองเก้าห้าค่ะ
สองเก้าห้า
ห้าเก้าสี่สี่
ห้าเก้าสี่สี่
ใช่ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์แล้วเหรอ
แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์
อีกหนึ่งเบอร์นะฮะ
ค่ะศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ
หกสองเก้า
หกสองเก้าค่ะ
หกสองเก้า
สามห้าสี่สี่
สามห้าสี่สี่ใช่ค่ะติดต่อได้เลย
สามห้าสี่สี่ โทรมาได้ทั้งสามเบอร์ใช่ไหมฮะ โทรติดแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะชิมลิ้มลองนะครับ ทางร้านไม่ได้มีขายตามห้างขายยาทั่วไปนะฮะ ต้องโทรมาสั่งโทรมาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ในคำอธิบายคลิป ถ้าเกิดอยากจะติดต่อสื่อสารกับทางร้านนะครับ ราคาทุนนะครับ ผมสอบถามเบื้องต้นแล้วไม่แพงเลยนะครับ เพื่อนๆสำหรับคนที่อยากจะสร้างอาชีพเอาไปเป็นขายตามงานต่างๆ งานอีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยลองโทรมาสอบถามนะครับ แอบสอบถามมาว่าน่าจะกำไรเกินเท่าตัวนะครับ คือราคาถูกมากถ้ารับจากเจ้าของโดยตรงนะครับ และนี่คือทั้งหมดของข้าวเกรียบงาทอดนะครับ อยู่ที่บ้านท่ามะกอก ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณนะครับ วันนี้คนที่อยากจะสร้างอาชีพ หรือคนอยากจะกินข้าวเกรียบแบบแนวรสชาติใหม่ แบบธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองคุยติดต่อสื่อสารกับเจ้าของดูได้นะครับ วันนี้ SpeedFoods ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่องนะฮะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ขอขอบคุณร้านข้าวเกรียบงาทอดร้านนี้ด้วยนะครับ ลองติดต่อสอบถามดูนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ